เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมนะก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมนะก็วันนี้นะครับก็คือจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมนั่นเองนะครับก็คือเป็นกิจกรรม Rampage เหมือนเดิมเลยนะครับนะก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนจะรู้ไปบ้างหรือยังนะครับนะคิดว่าผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วแหละคลิปนี้ก็อาจจะแบบสรุปเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับกิจกรรม Rampage เพราะว่าคลิปนี้น่าจะแบบสรุปละเอียดหมดเลยนะครับนะทั้งกิจกรรม Rampage ทั้งเดือนนี้นะครับนะว่าเราจะได้รับอะไรบ้างแล้วก็แต่ละโทเค็นเนี่ยหาได้ยังไงนะครับแล้วก็จะมีการเก็บโทเค็นแบบใหม่ด้วยนะครับนะซึ่งตามปกคลิปเลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับนะก็คลิปนี้ก็จะ สาระเน้นๆนะครับนะเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำเลยนะครับนะโอเคผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับแล้วก็กล่องจดหมายเรานะครับผมนี่ก็ได้รับรางวัลกันน่าจะทุกคนกันแล้วแหละก็คือของรางวัลชดเชยกิจกรรมดูโปรลีกคาดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้กันทุกคนแหละก็คือเขาน่าจะแบบกิจกรรมชดเชยแบบกิจกรรมมันบั๊กอยู่อะไรหลายๆคนก็ยังไม่ได้แล้วก็เขาก็เลยชดเชยมาให้นะครับนะก็ถือว่าได้ครบทุกอย่างเลยนะครับนะแต่ก็ในการดูมีผิดพลาดอะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็เลยแบบชดเชยมาให้นะครับนะก็หลายๆคนก็แบบเข้าไปดูแล้วก็พอได้ของแล้วก็ออกหมดกันนะครับ <laughs> มันก็มีบ้างนะครับนะก็บางคนก็อาจจะไม่บ้างนะครับบางทีก็ผมก็เข้าไปดูแค่แว็บหนึ่งนะครับก็เห็นอยู่ว่ามีครบนะครับนะบางทีก็ครบทะลุแล้วนี่ผมก็เข้ามารับทุกอันเลยนะครับนี่เลยแล้วก็อันสุดท้ายก็ขอรับไปเลยดีกว่าก็แล้วกันนะครับผมนี่ก็รับไปเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปรับด้วยก็คือตัวนี้ชดเชยนะรับได้จนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะใครที่ยังไม่รับในวันนี้ก็คือยังรับได้อยู่นะครับผมนะก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นั่นแหละหมดวันที่28นะครับนะวันที่28ก็คือประมาณ ไม่เกินเที่ยงคืนนั่นเองของวันที่28นะครับนะวันนี้ก็คือวันที่28นะผมลืมไปนะครับนะก็ผมอัดคลิปในวันที่27นะครับนะโอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรม Rampage กันเลยดีกว่านะครับผมนี่เปิดมาปุ๊บเนี่ยโห เรานำขาดเลยนะครับผมนะแม่ผมบอกแล้วว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับนี่บอกเลยว่าทีมลูกศิษย์ของเราเนี่ยนำโด่งอีกแล้วนะครับนี่เป็นไงก็คือผมนะเลือกว่าไม่ผิดจริงๆเลยที่จริงไม่เกี่ยวกับผมก็คือผมมีไอเทมที่แบบฝั่งนี้เขามีอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้เลือกนะครับที่จริงผมไม่ได้รู้อะไรหรอกก็ผมคิดว่าฝั่งนี้มันก็จะน่าจะดีกว่าคุณผู้ชมก็น่าจะต้องเลือกฝั่งนี้มากกว่าเป็นไงล่ะก็ถ้าคุณผู้ชมเลือกตามผมนะมันก็ชนะอยู่แล้วอ่ะเห็นไหมทุกคนก็คือถามว่า คนชนะฝั่งที่ชนะทีมที่ชนะเนี่ยกับทีมที่แพ้เนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยก็แค่ได้รับแค่ตรงนี้เองนะครับนะก็จะเป็นตั๋วสุ่ม EVO แล้วก็จะเป็น คูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนแล้วก็จะเป็นตั๋ว Diamond Royale แค่นี้แหละคนที่ทีมชนะก็จะได้แค่นี้แหละครับผมก็คือทีมที่แพ้ก็จะไม่ได้แค่นี้แหละก็คือทั้งสองฝั่งจะได้รับลูกซอง EVO 4 skin ไปเหมือนเดิมเลยสำหรับ100 อันดับหรือว่ารวมทั้งหมดก็คือเขาแจกประมาณ 200 คนนั่นเองนะครับนะ200 คนในทั่วเซิร์ฟนะเซิร์ฟไทยนะครับนะ200 คนก็คือข้างละ100นั่นเองนะครับนะใครเลือกฝั่งนี้ก็ได้นะครับได้เป็นลูกซองด้วยใครเลือกฝั่งนี้ก็ได้ลูกซองด้วยนะครับนะฝั่งไหนเลือกน้อยก็ดีไม่ต้องแข่งกันเยอะนะครับนะแต่ฝั่งนี้ก็เลือกมากโอ้โหก็แอบเสียใจอยู่นิดๆนะทุกคนก็เลือกฝั่งนี้มากกว่านะครับแล้วผมก็เลือกไปฝั่งนี้ก็อาจจะแบบมีคู่แข่งเยอะขึ้นนะครับวันนี้ก็คือ100 คนอาจจะไม่ใช่ผมแล้วอะครับผมนะก็มีหลายคนถามผมมาด้วยว่าพี่ครับผมอยู่อันดับ101เนี่ยผมจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่านะครับผมนี่ เลื่อนลงมาปุ๊บเราอยู่อันดับ101ใช่ป่ะนี่ก็คือ101ที่จริงมันก็คือ101ทุกคนนั่นแหละคนที่ไม่ติดอันดับก็คือ101หมดเลยนะครับนะก็คือจะไม่ได้นี่นะครับอยู่ง่ายๆเลยใครที่แบบอยู่อันดับ101ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะก็อย่าเพิ่งไปตีสรุปว่าเราจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะมีมาให้เก็บโทเค็นหนักในวันไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่พลาดไปนะครับนะตอนนี้ก็คือ3วันแล้วก็เก็บได้30นะครับก็อย่าลืมมาเก็บทุกวันด้วยนะครับนะวันสุดท้ายที่แบบคอยเก็บเยอะๆเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดจะได้เก็บเท่าคนอื่นแล้วก็เก็บนำคนอื่นได้เราจะสามารถตีตื้นหรือตีเสมอหรือว่านำได้เลยนะครับผมนะโอเคนะผมก็กิจกรรมตอนนี้ที่เพิ่มมาเข้ามาก็คือเป็นกิจกรรม Login Spinner นั่นเองคุณผู้ชมสามารถมาหมุนเพื่อ login แล้วก็เพื่อรับเป็น ตัวนี้ได้เลยนะครับกล่องสุ่มนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่แบบมาเข้า login ในวันที่4เขาจะรับเป็นกระเป๋าไปด้วยนะครับนะ login ในครบทั้ง7วันก็จะรับไอเทมหมดเลยนะครับทั้ง7ชิ้นนะครับนะที่สำคัญก็คือเราจะได้นี่ในวันสุดท้ายนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ง่ายๆเลยก็เข้ามา login กันด้วยนะครับโอเคก็กระเป๋าตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูสรุปกิจกรรมทั้งหมดก็แล้วกันนะครับนะในกิจกรรม Rampage นะครับก็จะสรุปรายละเอียดทั้งหมดเลยของกิจกรรมตัวนี้ว่ากิจกรรมตัวไหนทำยังไงนะครับแล้วถ้าใครรู้แล้วหรือว่ายังไงแล้วก็ยังกลับมาดูคลิปของผมก็ขอฝากขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับนะก็ผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะรู้แล้วนะครับนะเพราะว่าทาง GM เขาก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้ก็มาดูคลิปผมได้เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันนะครับผมนะ โอ้โหก็ตันไปหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละกิจกรรมเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มันก็น่าสนใจก็คือเรามีต้นไม้มาใหม่เองนะครับเดี๋ยวต้นไม้ตัวนั้นเนี่ยเก็บเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็คือตามปกคลิปนั่นเองอ่ะคุณผู้ชมก็อาจจะแบบมาจากปกคลิปก็ได้กันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเกี่ยวกับการสรุปหรือว่าเป็น calendar หรือว่าจะเป็นพวกปฏิทินนั่นเองปฏิทินการรับของรางวัลฟรีนั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแต่ละอันเนี่ยทำได้ยังไงในเขานะก็อย่างแรกเลยตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปเลยก็จะได้รับเป็น skin ลูกซอง4 skin นั่นเองสำหรับคุณผู้ชมที่ติด top leaderboard ใน 100 อันดับทั้ง 2 ฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกศิษย์หรือฝั่งอาจารย์ที่จะได้ 100 อันดับเนี่ยก็คือจะได้รับไปเลยลูกซอง4 skin นะครับส่วนลูกซอง4 skin ตัวนี้ใครที่ไม่ได้ก็คือจะถูกบรรจุอยู่ในตู้ EVO นั่นเองนะครับนะก็ในอีกประมาณกี่วันเอ่ยตู้ EVO เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะหมดในอีกประมาณ16 วันนั่นเองนะคุณผู้ชมก็พอดีนั่นแหละก็ ตรงไปได้เลยนะครับก็เขาจะถูกเพิ่มเข้ามาเองนะครับผมนะต่อมากันเลยนะเดี๋ยวขอพูดก่อนก็คือตัวสีแดงตัวนี้หาเพิ่มเติมได้ยังไงก็คือในวันที่4นะครับนะในวันที่4เขาก็จะสุ่ม drop นั่นเองนะคุณผู้ชมในวันที่4ก็คือเขาจะสุ่ม drop เป็นโทเค็นสีแดงนะครับนะที่คุณผู้ชมเนี่ยเก็บทุกวันทุกวันทำภารกิจทุกวันเนี่ยก็คือนอกจากทำภารกิจแล้วในวันที่4เราก็สามารถเก็บได้ไม่จำกัดนะครับนะสำหรับวิธีการเก็บให้ได้เยอะๆเก็บให้ได้มากๆเราจะต้องทำยังไงผมมาแนะนำนะครับแล้วก็แนะนำให้เล่นเป็นโหมดที่จบง่ายๆจบไวๆอย่างเช่น 4v4 นะครับผมนะหรือไม่ก็โหมดไหนก็ได้ที่แบบมันจบไวนะครับก็ผมแนะนำให้เป็น 4v4 นะครับนะเพราะว่า 4v4 เนี่ยจบไวที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเล่นมานะครับนะคนคลั่งก็อาจจะสนุกอาจจะเพลินแต่ก็มันก็จบช้านะครับแต่ผมแนะนำให้เป็น 4v4 นะครับจัดระดับมันก็จะตึงไปนะครับผมแนะนำให้เป็น 4v4 ทะเลทรายหรือว่า 4v4 ทั่วไปไปเลยนะครับแล้วก็จะแบบเจอแบบผู้เล่นใหม่ๆหรือว่าผู้เล่นที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็เราสามารถสู้ได้แน่นอนแล้วก็จบเกมได้ง่ายแล้วก็จะสุ่ม drop ได้ง่ายกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับนะก็ได้เยอะกว่าคนอื่นแน่นอนก็คือตั้งแต่วันที่4นะครับก็น่าจะประมาณตี 4ของวันที่4นะครับผมนะจนถึงวันที่5นะครับผมนะก็ต้องไปรีบเก็บกันแล้วนะครับนะวันที่4นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันที่5มันถึงมาก่อนวันที่4นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไปสลับมันเพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาไม่ได้ตรงกับเซิร์ฟนี้ผมก็เลยสลับกันนะครับนะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมโอเคนะก็หวังว่าเขาจะเข้าใจกันแล้วสำหรับโทเค็นสีแดงใครที่แบบยังเก็บไม่ได้ไม่เยอะหรือว่าเก็บได้แบบกลัวจะไม่แบบได้ที่1กลัวจะไม่ติด top 100ก็แนะนำให้ไปเล่นในวันที่4นะครับผมนะก็รับกันเลยวันที่4ก็เคลียร์อะไรให้ว่างเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ลุยยาวๆไปเลยครับพี่น้อง <laughs> โอเคนั้นก็เตรียมตัวรับของฟรีเลยใครที่แบบลุยแล้วก็ได้รับโทเค็นเยอะในวันที่4ก็บอกเลยว่าน้ำโด่งแน่นอนเลยโอเคครับผมก็ต่อไปก็ดีกว่าต่อไปก็คือตัวนี้ก็คือชุดตัวนี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วก็คือเก็บโทเค็น Rampage นั่นเองนะคุณผู้ชมเก็บโทเค็น Rampage มาแลกนั่นเองนะครับนะก็ได้จากการทำภารกิจนั่นเองหรือว่าเก็บใน map ด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมก็ได้จะเก็บกันได้เยอะแล้วแหละก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะต่อมาเลยก็คือ Login Spinner ก็รับไปแล้วเมื่อกี้เองนะครับก็คือเป็นการ login ทุกวันก็สมุน spin ทุกวันเลยนะครับนะต่อมาเลยก็คือในวันที่4เหมือนกันเลยในวันที่4ก็คือจะมีกิจกรรม After Match Drop หรือว่าจะเป็นการ drop หลังจบแมตช์นั่นเองจะเป็น skin ปืนของ UMP Cataclysm นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ Cataclysm ก็คือบวก damage ถึง2หน่วยแล้วก็บวกระยะอีก1หน่วยนะครับผมนะก็คือจะได้รับฟรีในวันที่4นั่นเองแล้วก็จะ drop หลังจบแมตช์นั่นเองนะครับนะก็สูงสุด20กล่องนั่นเองเขาก็บอกข้อมูลมาจาก GM อัตโตนั่นเองนะครับแล้วก็อ้างอิงข้อมูลมาจากนั้นนะครับผมนะก็คือจะ drop สูงสุด20กล่องนั่นเองสำหรับใครที่ไม่ได้ก็น่าจะได้นั่นแหละก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็คือจะมีอีกกิจกรรมก็คือกิจกรรมตัวนี้เลยปลดล็อกไอเทมสุดแรงเพื่อรับ skin ปืนถาวรก็ได้รับแน่นอนเลยตอนนี้ก็คือพุ่งทะลุแล้วนะครับสำหรับ 100,000 นะครับแล้วก็เพื่อผมรีใหม่ปุ๊บก็น่าจะครบแล้วแหละ เดี๋ยวผมขอดีปุ๊บก็น่าจะครบแหละก็คือเขารวมหมดเลยนะผมตั้ง ทั้งไลค์คอมเมนต์แชร์นะครับแล้วก็เรียบร้อยผมก็นี่ครบเรียบร้อยเลยถ้ารวมกันก็น่าจะครบไปแหละ 5.6 หมื่นก็บวกอีก 3.7 หมื่นก็ประมาณ 93,000นะครับผมนะ 93,000 บวก 7,000 100,000 พอดีนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหได้เรียบร้อยแล้วนะครับเย้เราก็ไม่ต้องไปเก็บน้องจบแมตช์แล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่ม skin ปืนตัวนี้ไม่ต้องไปปลดล็อกไม่ต้องไปเก็บแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดดีกว่าว่าผู้ชมจะได้รับในวันไหนนะครับผมนะก็คือจะได้รับในวันที่น่าจะหลังจากวันที่2นั่นแหละก็คือสิ้นสุดจากวันที่2นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ปลดล็อกรับไปฟรีๆเลยนะครับนะก็น่าจะหลังวันที่2หรือว่าในวันที่2นั่นเองนะคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรับได้เลยนะครับวันนี้คิดว่าทะลุเกิน 100,000 อยู่แล้วนะครับผมแป๊บหนึ่งก็ครบแล้วผมดีใจที่ผมยังไม่มีนะครับผมนะโอเคผมก็ต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปเลยก็คือเป็นโทเค็นตัวนี้ก็คือเป็น Rampage Plant นั่นเองหรือว่าตามปกคลิปนั่นเองก็คือจะมีต้นไม้มาให้เราเนี่ยเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับวันนี้จะเป็นต้นไม้แบบนี้เลย ก็คือเราสามารถไปกดใช้แล้วก็มันจะแบบใช้ท่าทางให้เราเนี่ยแล้วก็ต้นไม้เนี่ยจะเติบโตนะครับแล้วก็จะ drop เป็นโทเค็นมาให้เรานั่นเองนะครับแบบนั้นแล้วก็เราจะได้โทเค็นแบบ Rampage ได้แบบเยอะๆสำหรับใครที่แบบยังเก็บไม่ได้ยังแลกชุดไม่ได้นะครับผมนะก็หลายๆคนก็อาจจะแบบเอาไปแลกเป็นต้นไม้ไปแจกเพื่อนในเกาะรอกันแล้วนะผมบอกเลยว่าผมลงไปได้เนี่ยแจกกันอย่างเยอะวุ่นวายมากเลยนะครับแล้วก็แจกกันเต็มเลยก็น่าจะเอาไปแลกกันเยอะตัวนั้นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะแบบบางคนอาจจะหมดไปแล้วก็ต้องรอเก็บในวันที่4นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็คือสามารถเก็บกันได้นะครับในวันที่4ก็คือจะเป็นต้นไม้แบบนั้นแหละก็เหมือนที่ผมเคยรีวิวในเซิร์ฟ Advance นั่นเองนะคุณผู้ชม ต่อมาก็เลยก็คือจะเป็น skin มีดตัวนี้นะครับผมนะ skin มีดตัวนี้ก็คือจะมาในเว็บกิจกรรมนั่นเองนะครับในวันที่1นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ต้องรอเลยนะครับในวันที่1ก็คือจะเป็นเว็บกิจกรรมมาให้เราร่วมเล่นสนุกกันอีกแล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมนี่โอ้โหแบบบอกเลยว่าสุดจริงๆตอนแรกผมคิดแล้วนะเอ้ยเซิร์ฟไทยยังแจกจริงๆหรือเปล่านะก็บอกเลยว่าGM ใจดีมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาไปขายแต่อย่างใดก็เอามาแจกคุณผู้ชมนั่นแหละครับผมก็ตอนแรกผมคิดว่าเอามาขายแล้วนะก็ว่าไปนะครับแล้วก็เอามาแจกนะครับสุดท้ายก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็สรุปไว้เพียงเท่านี้เนาะใครไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนก็สามารถมาสอบถามผมได้ใต้คอมเมนต์เลยคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกการรับชมกันเลยแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time.